สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ส สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธัญวัฒน์พิริยะปัญญากุลครับ ชื่อเล่นชื่อเตอร์ครับ
น้องคอปเตอร์ใช่ไหมคะวันนี้น้องคอป่เตอร์จะมาพูดเรื่องอะไรคะ
ใช วันนี้น้องคอปเตอร์จะมาพูดเรื่องบ้านของตัวเองนะครับ
โอเคค่ะ นี่เป็นบ้านของคอปเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องหมุนก็ได้ลูก อ่ะ ช่วยอธิบายให้แม่ฟังหน่อยไหมคะ ได้ไหมคะว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ คลาสสิกเลยคือต้นไม้สามต้น
หรอคะ
ใช่ แล้วก็พระองค์ใหญ่ลงภูเขา
หรอคะ
กล้องเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
แล้วอันนี้คือพระอาทิตย์ ฟ้าฟ้าตรงนี้คือเม็ดฝน
นะคะ หรอคะ ที่บ้านมีสมาชิกกี่คนคะ
สมาชิกเจ็ดคน
มีใครบ้างคะ
มีพ่อแม่นะบิ่มนะต้าเตอร์ตาน้องเบล
หรอคะ ที่บ้านมีสัตว์เลี้ยงไหมคะ
มีสัตว์เลี้ยงอยู่สองชนิดก็จะเป็น กินเนื้อกับ กินพืช
หรอคะ กินเนื้อนี่คืออะไรคะ
สัตว์กินเนื้อที่บ้านก็จะมีหมาสามตัว
ชื่ออะไรบ้างคะ
กุ้ยดำกุ้น
หรอคะ แล้วมีสัตว์กินพืชคืออะไรคะ
มีไก่อีก สิบตัว แต่ตอนนี้ตายไปตัวหนึ่งเหลือเก้าตัวแล้วครับ
โอเคค่ะ <clears throat> แล้วคอปเตอร์ชอบบรรยากาศที่บ้านไหมคะ
ชอบครับ ฝนตกบ่อยมากเลยแต่ข้อเสียคือหนาว
หรอคะ หรอคะ แล้วชอบอะไรในบ้านมากที่สุดคะ
อันนี้ก็เป็นคุณแม่ อันนี้ก็เป็นคุณพ่อกำลังถือร่มอยู่
หรอคะ
คุณแม่ไม่ได้ถือร่มเพราะว่าคุณแม่อยู่ในมุมของหลังคา
หรอ
ตรงฟ้าฟ้าตรงนี้ก็เป็นน้ำที่มันท่วม
แล้วฝนตกเนี่ยออกไปตากฝนได้ไหมคะ
ไม่ได้คุณพ่อ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สบาย คุณพ่อก็ถือร่มอยู่
หรอคะ แล้วเวลาคอปเตอร์อยู่บ้านคอปเตอร์มีความสุขไหมคะ
มีความสุข
มีความสุขยังไงคะ
มีความสุข ก็มีความสุขเฉยๆเด็ก
อ่ะเหรอ โอเค อ่ะ แล้วคอปเตอร์มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีครับ แต่ว่าจะโชว์ข้ออื่นครับ
อืม โอเคค่ะ จบแค่นี้ก่อนค่ะ จบแค่เรื่องของบ้านของเราก่อนค่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปค่อยว่ากันใหม่นะคะ สวัสดีคุณครู สวัสดีเพื่อนๆก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม